อรุณสวัสดิ์ครับ ครับผมเช้านี้ก็มาแบ่งปันกัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า อยู่ดีมีสุข นะครับ คำนี้น่าจะเป็นคำคุ้นเคย และก็เชื่อว่าคงได้มีโอกาสพูดเกี่ยวกับการมีความสุข มีทุกข์ อยู่ดีไม่ดีมาพอสมควร แต่เดี๋ยวค่อยมาว่าว่าแรงบันดาลใจยังไง แต่อันแรกเลยคือมาถอดความเหมือนเดิมนะครับคำว่าอยู่ดี ไอ้อยู่ดีในที่นี้เนี่ยก็เหมือนเดิมว่าอยากจะบอกว่าสถานะความเป็นอยู่หรือว่า พฤติกรรมสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน เราอยู่ดีแบบนี้เราว่าเราอยู่ดีนะครับ แต่บางคนอาจจะว่าไม่ดี ในระหว่างเดียวกันก็เป็นสิ่งตรงข้ามกัน อีกคนบอกว่า ดี อีกคนบอกไม่ดี อีกคนบอกว่าไม่ดี อีกคนบอกพอใช้ได้อยู่ดี มุมมองในการมองการอยู่ดีเนี่ย มันก็อยู่ที่พื้นฐาน background ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ หนึ่งเกิดจากความเคยชิน เกิดจากความรู้สภาพแวดล้อม หรืออะไรต่างๆ ที่เขาพยายามจะบางทีเกิดมาอาจจะลำบากนะครับ แล้วเขามองไปตัวอย่างไปข้างนอกหรือเปรียบเทียบว่าไอ้ตรงนั้นคือสิ่งที่อยู่ดี อย่างเช่น ได้อยู่คอนโด ถ้าเขายังอยู่ชุมชนแออัด เขาอาจจะมองว่าของเขาไม่ดีนะครับ แล้วก็มองไปที่คอนโดว่าดี แล้ววันหนึ่งเขาก็คิดว่าไอ้การอยู่ดีมันแปลได้อย่างนั้น แต่วันที่เขาไปอยู่คอนโด เขาก็กลับคิดต่อว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะไม่ดี เรามองไปที่คนอยู่บ้านเดี่ยว เขาอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็เพิ่มพูนกันไป แปลว่าการอยู่ดีมันอาจจะเปลี่ยนสถานะได้ วันนี้เราบอกว่าดีแล้ว วันหน้าเราก็อาจจะบอกว่ามีดีกว่านี้อีก ถ้าคำว่าพอดีหรือว่าคำว่าพอยังไม่เกิดจากเรานะครับ ไอ้คำว่าอยู่ดีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และก็คำว่าอยู่ดีของเรามันก็ไม่เท่ากับคนอื่น เหมือนเดิม ในโลกนี้มันมีอะไรไม่กี่อย่างที่ว่า มัน เกิดการเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจ มีดีมีชั่วมีดำมีขาว อันนี้พูดบ่อยๆมากนะครับ อันที่สองมีสุข คำว่ามีสุขเนี่ยมันก็แตกยอดออกไปอีกว่าไอ้มีสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มีสุขของเราได้กิน มีสุขของเราได้ออกกำลังกาย มีสุขของเราได้เที่ยว กับไอ้มีสุขของคนอื่นอาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่บริบทแล้วแต่ สิ่งที่เขาเผชิญมาหรือแล้วแต่สิ่งที่เขามองออกไปว่าเขาอยากจะทำ ไอ้สิ่งที่เขาอยากจะทำนั้นน่ะมันอาจจะตอบโจทย์คำว่ามีสุขสำหรับเขา ก็เป็นได้ในบางกรณีนะครับ ตอนนี้ต่อมาในเรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องอยู่ดีมีสุข ก็เกิดจากสักเรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเพิ่งเขียนหนังสือ อีบุ๊ก เสร็จไปเรื่องอยู่ดีมีสุขเมื่อวานนะครับ แล้วก็เขียนจบก็ได้ลงโพสต์นู่นนี่นั่นไปตามระบบระเบียบ ระหว่างเดียวกันก็เลย เอาเรื่องนี้มาพูดในวันนี้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือลูกชายนะครับ ที่กลับมาปิดเทอมเมืองไทยประมาณเดือนนึง เราห่างกันไปห้าเดือนกว่า กลับมาอยู่เดือนนึง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปในวันสองสามวันนี้แล้วนะฮะ มันก็เหมือนกับเขาดาว แล้วเราก็เวลาอวยพรหรือคิดถึงเขา เราก็อยากจะให้เขาอยู่ดีมีสุขในรูปแบบของเขานะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าเขาจะเป็นรูปแบบไหน บางทีการเป็นลูกชายเราเองเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าการอยู่ดีของเขาอะมันใช่ในสิ่งที่เราพยายามจะป้อนให้ตอนนี้หรือเปล่า และเขามีสุขดีไหมในทุกๆวันนะฮะ เราก็แค่อยากจะให้เขาอยู่ดีมีสุขในอีกไม่กี่วันที่ต้องจากกันไป ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันอยู่เนี่ยเราก็ดูแลใกล้ชิดได้ แต่พอห่างกันไปก็หวังจะให้เขามีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สองเรื่องที่เอามาพูดเรื่องนี้ ตอนนี้เราลองมาเจาะกันนิดนึง ไม่ได้จะหมายความว่าเจาะในเรื่องหนังสือว่าเขียนอะไรนะ แต่เวลาในหนังสือเนี่ยบางทีมันก็เขียนไปเรื่อย เขียนไปในสิ่งที่เราเผชิญสิ่งที่เราคิด แค่เรามีเขาเรียกว่า เอ่อ มอตโต้หรือมีความคิดในเรื่องนี้ว่าเราจะพูดให้เกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ แล้วมันก็เป็นสิ่งสำคัญกับชีวิต ว่าเราจะพูดบทนำว่าอยู่ดีมีสุขเป็นยังไง แต่ภาพรวมที่อยากจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือ ตั้งแต่คำนำแล้วก็มาบทหนึ่งบทสองไปเรื่อยๆจนบทสรุปเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะฮะ แล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้การคำที่ว่าอยู่ดีกับมีสุขเนี่ย บางทีเราอาจจะไปมองไกลตัวเกินไป เราจะอยู่ดีถ้ามีบ้านดีบ้านใหญ่รถดีเครื่องแต่งกายดี เราจะมีสุขได้ก็ต่อเมื่อเรามีเพื่อนที่ดี มีคนรักที่ดี มีคนเอาใจ มีสภาพแวดล้อม มี มีอะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆว่าเรามองไกลตัวเกินไป เรามองไปถึงสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของที่จะมาประเด็นประดังคือเขาเรียกว่า support เรา แต่จริงๆแล้วการอยู่ดีมีสุขที่ผมคิดว่ามันน่าจะยั่งยืนแล้วก็ฝึกฝนได้ ก็คือ support ตัวเอง มันอยู่ในใจตัวเอง มันไม่ได้อยู่จากอะไร มันอยู่ที่เรามีความรู้สึกว่าปรับตัวให้ได้ว่าไอ้ตอนเนี้ยเราอยู่ มันก็ดีนะ ถ้าเราอาจจะมีแวะๆไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้บ้าง แต่ก็อยากให้น้อย ก็แค่ว่า เอ้ย เขาก็อยู่ดีนะ แต่ดูดีในแบบเขา เราก็อยู่ดีในแบบเรา เราก็มีสุขนะ ได้กินแบบนี้ ได้วิ่งแค่นี้ ได้เที่ยวนิดๆหน่อยๆ ปีละสักครั้งสองครั้ง มีในประเทศบ้างต่างประเทศบ้าง ไม่ได้จำเป็นต้องเที่ยวต่างประเทศทุกอาทิตย์ เอ๊ะ เราก็มีความสุขดีนะ ถ้าเราควบคุม support ตัวเอง ด้วยวิธีการที่ไม่ได้ไปหาจากภายนอก มันอาจจะง่ายขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายก็อยากให้เรามาฝึกฝนเหมือนเดิมด้วยการทำสร้างสภาพแวดล้อมหรือสร้างจิตใจให้อยู่ดีมีสุขไปด้วยกันครับ